สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube แซมล้อเหล็กครับผม วันนี้พามาดูนี่ครับทางก็จะประมาณนี้นะใส่ไม่ได้เยอะนะ พามาดู เจ้า PC 200 รุ่น 8 M0 ของทีมงานเรา เจ้า CE ก็จอดละ ก็มาถ่ายคลิปนะครับ กับเจ้าฟูโซ่2123ตัวแรง นี่ก็มาตักลูกรังนะครับ คันนี้ก็ได้ 14,000 15,000 ชั่วโมงได้แล้วมา นี่ก็เป็น ต้องเปิดดินนะครับเปิดดินตักลูกรัง ตักเอาลูกรัง ไปแล้วก็เอาหน้าดินปิดคืนนะครับ ต้องทำอย่างนี้ครับ อันนี้เขาได้ปุ้งกีตัวเดียวกันกับ CE เลยนะครับเพราะแถมมาจากตัว CE ตัวนี้ซื้อรถแถมบุ้งกีโลกหนึ่งครับโคมัสุ5 โมงกว่าแล้วเกือบ6 โมงแล้วครับ น่าจะใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ สังเกตเวลาโคมัสุรุ่น8นี่เครื่อง6สูบตักเขาจะเสียงก็จะไม่มีโหลดเลยนะ ในตัว CE ผมเวลาอัดเจอดินแข็งนี่เสียง คนละรอบนะคนละรอบแล้วก็ อันนี้6สูบรอบ 2,000 กับ4สูบรอบ 1,500 ตัว CE นะ รอบนี้ใส่เต็มนะไม่ได้ใส่ครึ่งหนึ่งนะพอวิ่งได้ดินเริ่มแห้งแล้ว ใส่ไปเต็มเลย ไม่เป็นไรฟูโซ่ตัวแรงเราเอาอยู่แล้วทางแค่นี้ครับ โอ้เหล็กฝาท้ายใครหลุด ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศ หน้างานของเราครับถึงเวลาเลิกงานแล้ว สบายสบายครับเจ้าฟูโซ่ของเรา ก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปได้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ช่อง YouTube แซมล้อเหล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ